สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ ข่าวแรกอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยครับชาวบ้านไปทำบุญออกพรรษากลับมาไฟไหม้บ้านวอดทั้งหลังครับ เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 2 ตุลาคมครับพันตำรวจโทธงชัยเจิมขุนทศสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับรับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้บ้านบริเวณหมู่บ้านโบราณหลวงหมู่ที่ 1 ตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับจึงแจ้งให้ผู้บังคับบัญชารับทราบแล้วรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านอย่างรุนแรงครับโดยมีชาวบ้านมาช่วยกันขนย้ายของและช่วยกันดับไฟอย่างโกลาหล จึงประสานรถดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิตครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่งและรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองศรีสัชนาลัยทั้งหมดจำนวน 4 คันมาช่วยกันดับเพลิงใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงจึงระงับเหตุไว้ได้ครับ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุบ้านหลังดังกล่าวพบว่าบ้านไม้ทั้งหมดนะครับเป็นบ้านไม้หลังใต้ถุนยกสูงถูกเพลิงไหม้จนหมดเหลือแต่เสาครับนอกจากนี้เพลิงนั้นยังลุกลามไปยังบ้านเพื่อนบ้านนะครับยุ้งข้าวถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายมีผู้รับบาดเจ็บถูกไฟลวกนะครับระหว่างช่วยกันขนย้ายของจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลสารจิตเพื่อทำแผลนะครับ
จ้า
จากการสอบสวนนางผวนอายุ 60 ปีเจ้าของบ้านทราบว่าบ้านที่อยู่อาศัยเป็นบ้านไม้ใต้ถุนยกสูงช่วงเกิดเหตุตนออกไปใส่บาตรที่วัดเนื่องจากเป็นวันพระและวันออกพรรษาครับในช่วงระหว่างพระกำลังเทศน์มีบ้านชาวบ้านนะครับได้วิ่งมาตามบอกว่าบ้านนั้นถูกไฟไหม้จึงรีบกลับมาดูพบเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านอย่างรวดเร็วครับตนเองกับเพื่อนบ้านช่วยกันดับไฟแต่ไม่ทันการจนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาช่วยฉีดน้ำสกัดเพลิงครับแต่ก็ยังไม่ดับจนมอดไปหมดนั้นทำให้ไฟนั้นไหม้บ้านทั้งหลังครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรมูลค่าความเสียหายกว่า 500,000 บาทครับ
ตอนเกิดเหตุไปอยู่ไหนอ่ะ
อยู่วัดฉันไปใส่บาตร
ใส่บาทเอง ตาจันก็ไปติดกันเทศมันน่ะช่วยทำกันเทศมันเองสารส้ม
ตาจันก็ไปติดกันเทศบ้านตาโทม
ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีใครอยู่สักคนเลย
เอาของอะไรออกไม่ทันเลยเนี่ยเนาะ
ออกไม่ทันเลยไม่มีอะไรเหลือสักอย่างแล้วผู้ใหญ่
สักอย่างเลย ทำผ้าคีริ้วก็เรือ ดันได้
บ้านนี้อาศัยอยู่กี่คนครับ
อยู่3 คนจ้ะ
สามคนไปไหนกันบ้างวันเนี่ย
ไอ้ลูกสาวอยู่กรุงเทพกัน2 คน
บ่ได้อยู่บ้านนี่
ตอนอยู่บ้าน
ไม่ได้อยู่บ้านนี่
เรื่องจะอยู่บ้านนี่
อยู่บ้าน 3 คน
ไปอันนี้ไปวัดตาจันไป
ฉันไปวัด
ช่วยเขา
ตาจันไปช่วยเขาบ้านตะทมปิดพระป่าก็เขา
กลุ่มเดียวกันเนาะก็ไปช่วย ทำกันเทศ
ก็ในบ้านไม่มีใครอยู่เลยเนาะ
ไม่มีใครอยู่เลย
ได้จุดธูปเทียนอะไรไว้บ้างไหมไม่ได้จุดเลยเนาะ
ไม่จุดไม่ได้จุดเลย
มาต่อที่จังหวัดสระบุรีครับหนุ่มใหญ่เครียดโดดช่องลิฟต์ตึกร้างสูงกว่า 6 ชั้นดับคาที่ครับ วันที่ 2 ตุลาคมครับเจ้าหน้าที่สภ.เสาไห้ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ 191 นะครับว่าพบศพผู้เสียชีวิตบริเวณตึกร้างไม่มีเลขที่ซอยวัดไผ่ล้อมหมู่ที่ 1 ตำบลสวนดอกนะครับอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับ จึงพร้อมด้วยแพทย์จากโรงพยาบาลเสาไห้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างรัตนตรัยธรรมสถานสระบุรีนะครับและเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานครับเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพนายปัชญาอายุ 34 ปีครับนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณช่องลิฟต์ชั้นล่างจากการตรวจสอบของแพทย์และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพบว่าสภาพศพบริเวณศีรษะยุบกะโหลกแตกแขนขาหักครับคาดว่าผู้ตายกระโดดลงมาจากทางช่องลิฟต์ชั้นที่ 6 แล้วกระแทกกับคานเหล็กนะครับบริเวณช่องลิฟต์ทำให้เสียชีวิตใต้ถุนตึกร้างยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีน้ำเงินครับหมายเลขทะเบียน1กไก่ยหญิง3558สระบุรีจอดอยู่นะครับซึ่งในขณะที่เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพได้มีญาติต่างมาดูด้วยความเศร้าโศกเสียใจโดยมีประชาชนและชาวบ้านยืนดูเป็นจำนวนมากครับ จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตเล่าว่านายปัชญาทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอแก่งคอยครับยังไม่มีครอบครัวอาศัยอยู่กับแม่ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณ2เดือนที่ผ่านมาผู้ตายเคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่งครับแต่มีคนช่วยไว้ทันซึ่งในครั้งนี้ผู้ตายได้ออกจากบ้านไปตั้งแต่ตี 4ของวันนี้จากนั้นก็ยังไม่ได้กลับมานะครับทางญาติพี่น้องได้ช่วยกันออกตามหาจนมาพบว่ากลายเป็นศพอยู่บริเวณตึกร้างดังกล่าวส่วนสาเหตุการฆ่าตัวตายคาดว่าผู้ตายน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินนะครับที่ไม่พอใช้จ่าย ทางด้านเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุและจดบันทึกไว้เป็นหลักฐานพร้อมส่งศพเข้าตรวจสอบยังสถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปครับ มาต่อที่จังหวัดเชียงรายครับเกิดอุบัติเหตุนะครับรถจักรยานยนต์ประสานงานเสียชีวิต1รายบาดเจ็บ3รายครับ วันที่2ตุลาคมเวลา 7:40 น.ครับพนักงานสอบสวนสภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายรับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนประสานงานครับที่บริเวณสี่แยกชรบบ้านผาแตกหมู่ที่10ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต1รายครับคือนางอ่อนคำวาวนะครับอายุ41ปีชาวจังหวัดเชียงรายและยังเป็นเจ้าหน้าที่อสม.บ้านผาแตกนะครับจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าขณะที่นางอ่อนนะครับขับรถจักรยานยนต์มาตามถนนเส้นทางห้วยน้ำรินแยกไฟแดงโรงแรมเบิร์ดครับและกำลังจะเลี้ยวขวาเพื่อจะมุ่งหน้าไปทางขึ้นวัดผาแตกนะครับเพื่อไปทำบุญวันออกพรรษากับหลานชายจู่ๆได้มีรถจักรยานยนต์ที่วิ่งตามหลังมานะครับได้ชนเข้ากับรถของนางอ่อนจนนางอ่อนนั้นกระเด็นตกรถตามลำตัวของนางอ่อนมีเลือดไหลออกมาหลายจุดครับรวมถึงไหลออกจากหูด้วยนะครับจำนวนมากจนหมดสติขณะเดียวกันมีรถของเจ้าหน้าที่ทหารขับผ่านมา จึงลงจากรถมาทำการช่วยเหลือและเรียกรถกู้ภัยนะครับเพื่อจะนำตัวผู้ประสบอุบัติเหตุส่งโรงพยาบาลส่วนผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์มาชนนางอ่อนนั้นทราบว่าเป็นเยาวชนที่กำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอแม่สายและได้รับบาดเจ็บเช่นกันครับหน่วยกู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สายครับหลังจากหน่วยกู้ภัยนำตัวนางอ่อนและคู่กรณีส่งโรงพยาบาลแม่สายบ่ายวันเดียวกันหมอได้แจ้งว่านางอ่อนครับได้เสียชีวิตแล้วญาติจึงนำศพนางอ่อนมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดพรหมวิหารอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับส่วนการดำเนินคดีกับคู่กรณีนั้นทางเจ้าหน้าที่จะได้เรียกคู่กรณีมารับทราบข้อกล่าวหาและส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ มาดูที่ข่าวที่น่าตกใจนะครับผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ถูกยิงเสียชีวิตภายในสำนักงานสวนสัตว์สงขลาครับขณะที่พื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับขณะที่ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องของลูกเก้งเผือกพระราชทานหายไป2ตัวครับ มีรายงานว่าเมื่อช่วงสายของวันนี้นะครับนายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยครับในพระบรมราชูปถัมภ์ถูกยิงเสียชีวิตภายในที่ทำการสวนสัตว์สงขลาขณะลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทาน2ตัวนะครับที่อยู่ในสวนสัตว์สงขลาหายไปอย่างปริศนาเมื่อวานนี้ครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสงขลาและเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรเบื้องต้นทราบว่าถูกเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาคนหนึ่งยิงเสียชีวิตความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ